สวัสดีค่ะลิลลี่คนผู้หายเนาะค่ะมื้อนี้ มีเมนูบ้านๆมานำเสนอเนาะค่ะ มื้อนี้ เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ คือสิเป็นวันเกิดของลิลลี่เนาะค่ะ ลิลลี่ก็สิงดเนื้อสัตว์เนาะค่ะลิลลี่จะ ทานเจกินเจเนาะค่ะ กินผักกินหญ้ากิน ผลไม้ไปซั่นน่ะเนาะค่ะเนาะนี่คือ นมกะ ต้องนม เจเนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อมี นี่ก็คือผัก ลวกที่น้องเจฟ้ามุกดาเพิ่นเอามาฝากเมื่อวานเนาะค่ะ ก็ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะค่ะ ให้เจริญรุ่งเรือง เฮงๆปังๆดังๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้มีเมนูจั่งซี้แล้วก็ นี่ก็สิเฮ็ดแจ่วกินกับเนาะค่ะ แจ่วก็ต้องเป็นแจ่วสิเป็นเอิ้นว่าแจ่วเจเนาะค่ะนี่ก็คือ เอ น้ำปลาเจเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สั่งมาโดยตรงเนาะค่ะ เป็นน้ำปลา เจเนาะค่ะนี่ก็คือ ปลาร้าเจนะคะซึ่งเฮ็ด จากถั่วเหลืองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือ ผงชูรส ผงชูรสเนี่ยก็ เป็นเจคือกันเนาะค่ะ เป็น เมนูประจำ ทุกวันจันทร์วันโกนวันพระคืออาทิตย์หนึ่งสามมื้อเนาะค่ะ หรือว่าเดือนหนึ่งสิบสองวันนี่นี่ก็จะงดเนื้อสัตว์เนาะค่ะแต่ก็มีเมนูเด็ดๆมาสู่กินคือเก่านะคะเนาะเดี๋ยว อันนี้คือมะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศ เผา ไฟเนาะค่ะขั่วไฟอ่อนๆ นี่คือวิธีเกษตรกินกับ ลวกผักเนาะค่ะ กับพริกพริกป่น พริกป่นลงเนาะ ก็น้ำ น้ำปลาลงเนาะ ชูรส นิดนึง ค่ะเป็นชูรสแท้นะคะชูรสจี ไม่มีผง เอ็ม เอส จี นะคะ ก็คือปลาร้า ปลาจีใส่หน่อยนึงค่ะ มันก็จะมีรสชาติคือ ปลาแดกตวงเฮาเนาะค่ะ อันเดียวกันเลย ก็เพียงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมาจาก ปลาเนาะค่ะเฮ็ดมาจากถั่วเหลือง เพื่อน ก็ใส่หอมลงไปเนาะ หอมชี่ กะกะกะพอดีแล้วนะคะ เคย นี่ก็ เป็นอันว่า เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาสู่กินเด้อบาดนี้ มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อมานี่มานี่ นี่สิให้เบิ่งเนาะค่ะอันนี้ก็คือผักลวกนะนี่คือหนึ่ง ดอกแคเนาะค่ะอันนี้ก็หนึ่งหมากหุงเนาะค่ะ มา มากินได้อค่ะเด้อ มาชิมน้ำกันเจียวกัน จับมือก่อน อื้อหือจังสื่อจังสื่อ ค่ะนี่ก็คือ ผักนะคะผัก จิ ฝามุกดาเพิ่นนำมาฝากเมื่อวานเนาะ อืม จังสื่อจังสื่อ ค่ะเป็น ผักปลอดสารพิษเนาะค่ะกินเบิ่งกะฮู้เนาะ ทั้งหวานทั้งกรอบ แจ่วมะเขือเนาะแจ่วมะเขือเทศ ค่ะก็ นี่ก็ เดินทางสายกลางเนาะค่ะเนาะ กิน จำนี่แหละ อาทิตย์ละสามวันนะคะ นี่จะงดเนื้อสัตว์อาทิตย์ละสามวันนะคะกินมานะมัน สิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะตั้งแต่ปี ห้าหนึ่งห้าสองปุ่นนะ มาถึงมื้อนี้ก็ โอเคเนาะค่ะ ทุกอย่างก็ โอเคดีเนาะค่ะเป็นดีต่อสุขภาพนำ เป็นกุศลให้ตัวเองนำเนาะค่ะเนาะ อื้อหือเออแห้งคัก อันนี้ผักแค่เนี่ย กินแก้ไข้หวัดนะคะต้านไข้หวัดหัวลมนะคะ ใครกินแต่หัวปีปี้สิ ก่อนหัวลมสิมานี่สิบ่เป็นหวัดนะคะ นี่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ สรุปลิลลี่ยังไม่ได้เป็นหวัดเลยนะคะปีนี้ อื้อหือ แบบบุญในหลายเด้อเจฝ่ามุกดา ปีนี้นี่กะ ได้กินผักแซ่บๆเนาะ อืม นี่แต่แนวแสบๆพี่น้องเอ้ย กับวันเบาๆเนาะค่ะวันเบาๆของลินดี ไม่ใช่ปัญหานะคะ นี่ก็กินมาน่ะ มานานแล้ว สบายๆเนาะ การแนะนำเด้อค่ะไผ คิดจากลองเบิ่งกะ ทุกวันเกิดของตัวเองนะคะทุกวันโกนวันผ่านก็ถือว่า สุดยอดคือกันเนาะค่ะไปเฮ็ดได้ก็ได้ มาสายธรรมะได้มื้อนี้ กินข้าวได้ยาย ลวกผัก ลวกผักหนึ่งเราแค่เจ้าไห้นั่นล่ะ ยายเพิ่นเอามาให้
หมุนไป โต๊ะห้องหันเลยโย พ่อบอกฮักกับข้างเรื่องอยู่เลย
มากับร้านหน่อยเรา
จะทำมาแต่ไหนเฮ้ย ไอ้ที่บ่เบิ่งมึงผู้นี้
ค่ะกับ สำหรับคลิปนี้ก็ พี่สิจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บดี นี่ก็ฝากเบิ่ง ฝากช่องฝากผู้หลายกดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อคนผู้ให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามการเบิ่งการชมเนาะค่ะเนาะทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจให้ที่นี่มา ตลอดนะคะเนาะ ก็ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย